เปิดโผทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่ 9 แข่งแมนซิตี้ติดเพียบ ทีมยอดแย่ประจำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 9 มีผู้เล่นจากแมนซิตี้ติดเข้ามาถึง 3 ราย ขณะเดียวกัน1แข้งจากแมนยูไนเต็ดก็ติดเข้ามาเช่นกันจากฟอร์มการเล่นอันน่าปวดหัว ส่วนคนอื่นจะมีใครบ้างไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูเอเดสันจากแมนซิตี้ เรียนกันแบบตามตรง matchday ที่ผ่านมาไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนที่เล่นแย่จนเข้าตาติดทีมยอดแย่แต่ถ้าให้เลือกจริงๆคงเป็นเอเดอร์สันโมราเอสเนื่องจากเจ้าตัวโดนล่อเป้า2ครั้งและก็เสียประตูทั้งหมด กองหลังทาริกแรมตี้จากไบรตัน จะอ้างเรื่องประสบการณ์ก็ไม่ใช่ที่ทำให้แรมตี้ต้องโดนใบแดงแบบไม่น่าโดนยังดีที่ไบรตันรักษาสกอร์ไว้ได้มิฉะนั้นการโดนไล่ออกนี้จะเป็นตราบาปแก่เขา และแน่นอนว่าเกมต้อนรับแชมป์เก่าในนัดต่อไปเจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามแน่นอน กองหลังจอห์นนี่อีแวนจากเลสเตอร์ โชคร้ายโขกบอลเข้าประตูตัวเองทำให้เดอะฟ็อกซ์เสียหายหนักแม้จะเคลียร์บอลสกัดได้4ครั้งที่เหลือ อีแวนก็ทำอะไรได้ไม่ดีเท่าที่ควร กองหลังเฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล ที่ทำให้เขาติดไม่ใช่เพราะเรื่องการทำเข้าประตูตัวเองแต่เป็นเรื่องความไม่แน่นอนในการเล่นเกมรับยิ่งตอนที่จามาลาเซลบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกเฟเดริโก เฟอร์นันเดสไม่ได้เป็นที่พึ่งที่ดีนักต่อเพื่อนร่วมทีม กองหลังสกอตแดนจากคริสตัลพาเลซ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีแนวรับทำเข้าประตูตัวเองเยอะจริงๆและสกอตแดนจอมเก๋าวัย 33 ก็เป็นหนึ่งในนั้นแถมมันยังเป็นประตูโทนที่ทำให้พาเลซเจอกับความพ่ายแพ้ในวันที่ไร้วิลฟรีดซาฮากองหน้าตัวเก่ง กองกลางริยาดมาเรสจากแมนซิตี้ ดูริยาดมาเรสจะไม่ค่อยแฮปปี้นักเมื่อต้องดวลกับเซอร์คิโอเรกิลอนซึ่งฟอร์มที่ออกมาก็ย่ำแย่ซะเหลือเกิน โดยเฉพาะการผ่านบอลเสียจนเป็นที่มาของการเสียประตูที่ 2 ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ กองกลางยูริติลมองจากเลสเตอร์ซิตี้ มีไม่บ่อยนักที่ติลมองจะแทบไม่มีบทบาทกับแดนกลางของเลสเตอร์เจ้าตัวโดนแผงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูล pressing เข้าใส่จนแทบตั้งหลักไม่ได้ อีกทั้งการผ่านบอลของเขาหวังผลอะไรไม่ได้เลย กองกลางเบร์นาโดซิลวาจากแมนซิตี้ บทบาทของเขาในปีนี้ดูน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดและยิ่งเกมพ่ายต่อไก่เดือยทองก็เป็นอีกเกมที่แสดงให้เห็นว่าเบร์นาโดซิลวาไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว กองกลางเปเป้จากอาร์เซนอล ถูกไล่ออกจากสนามเพราะความโง่ของตัวเองแท้ๆ ปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นเกือบ 40 นาที โดยที่ตัวเองออกไปอาบน้ำปะแป้งก่อนใคร กองหน้าแพทริกแบมฟอร์ดจากลีดยูไนเต็ด ไม่รู้จะโทษดวงหรือเจ้าตัวที่ยิงไม่เฉียบคมเองโอกาสของแบมฟอร์ดที่จะล่อเป้าใส่อาร์เซนอลเยอะมากๆแต่จนแล้วจนรอดทำยังไงก็ไม่ผ่านมือแบรนเรโน่ ที่สำคัญตลอดซีซั่นนี้แบมฟอร์ดยังไม่สามารถใส่สกอร์ได้ในการเล่นที่สนามเอลเลนโรดได้เลย กองหน้าอองโตนี่มาซิยาวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูชนะก็จริงแต่ฟอร์มการเล่นของมาซิยาวไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของแฟนผีสักเท่าไหร่นัก การจบสกอร์น่าผิดหวังสุดๆไม่สมควรอย่างยิ่งที่ปีศาจแดงจะฝากความหวังกับเขาไว้ได้ ว่ากันด้วยสถิติและข้อมูลพ่อมดแห่งการคำนวณวิเคราะห์ โอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกชี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ทิ้งแมนซิตี้มากนักขณะที่แมนยูไนเต็ดมีลุ้นแค่ 3% เท่านั้น แนทซินเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกันเจ้าของบล็อก 538 ซึ่งได้ฉายาว่าพ่อมดแห่งการคำนวณนำข้อมูลมาประมวลผลเพื่อหาเปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ของทั้ง 20 สโมสรหลังลงเตะไปแล้ว 9 เกม ผ่านไป 9 เกมท็อตแนมฮอสเปอร์นำไปจ่าฝูงมี 20 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า ขณะที่เชลซีรั้งอันดับ 3 มี 18 คะแนนเท่ากับเลสเตอร์แต่ผลต่างประตูได้เสียของเชลซีดีกว่า ผลการวิเคราะห์ชี้ออกมาว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดที่ 39% ตามมาด้วยแมนซิตี้ 35% เชลซี 11% และสเปอร์ 7% และนี่คือโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2020-2021 จากการวิเคราะห์ของไฟเทอร์จีเอก ลิเวอร์พูล 39% แมนซิตี้ 35% เชลซี 11% สเปอร์ 7% แมนยูไนเต็ด 3% เลสเตอร์ 3% ประสบการณ์ล้ำค่า ธนวัฒน์ร่วมทีม 3 ผู้เล่นชุดใหญ่เลสเตอร์ การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2 ดิวิชั่น 1 เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ 2-1 โดยได้ 2 ประตูจากเดมารายเกลนาทีที่ 22 และ 87 ส่วนคุณคอนจูเนียร์ได้จากจุดโทษของอดาลาโป อัลโฟลายานในนาทีที่ 66 ซึ่งความน่าสนใจของเกมคือสตีฟ บีเกิลโฮโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ได้ส่งผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ในโควต้าอายุเกินลงเล่นทั้ง 3 คนนำโดยริคาโด เปเรล่า อิสลาม ซาลิมานี และเดมาลายเกล นอกจากนี้นักเตะไทยอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่เพิ่งไปร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากที่ฟอนเต้ เดลี่แคมเบลมาโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ 10 ทำให้บีเกิลโฮต้องเปลี่ยนเอาธนวัฒน์ออกมา แล้วส่งดาราดโอคอนเนอร์ในตำแหน่งกองหลังลงไปเล่นแทน ทั้งนี้จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 แข่ง 7 นัดมี 9 แต้ม รั้งอันดับ 10 ของตารางการแข่งขัน เลสเตอร์ซิตี้สร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆหลังจากลงเล่นไป 9 นัด สถิติชนะ 6 แพ้ 3 ถือว่าหรูแล้วสำหรับฤดูกาลที่แต่ละทีมสะบักสะบอมจากทั้งพิษโควิด -19 และอาการบาดเจ็บของนักเตะ นี่คือปีที่พรีเมียร์ลีกเอาแน่เอานอนไม่ได้ ทีมใหญ่ไม่มีใครเป๊ะ มาแนวเดียวกับฤดูกาล 2015-2016 ที่เลสเตอร์สร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์ไม่มีผิด เอาเรื่องนี้ไปถามกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็คงได้แต่หัวเราะไม่มีคนของเลสเตอร์ฝันถึงปาฏิหาริย์ซ้ำสอง แต่อย่างน้อยก็เป็นปีที่เปิดกว้างและคงมีอะไรแปลกๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เป้าหมายของเลสเตอร์เองตั้งเป้าไว้แค่ลุ้นไปเล่นบอลยุโรปติด top four ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็แจ๋วแล้ว ถ้าขอได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคกำลังพอดีคำสมกับสภาพทีมในปัจจุบัน เลสเตอร์ในตอนนี้ภาพรวมคือทีมระดับ top 7ของประเทศ กุนซือร็อดเจอร์รู้แล้วว่าฤดูกาลก่อนแผ่วปลายจะหลุด top four เพราะอะไร มีล็อตปรับเกมใหม่จนได้ new เลสเตอร์ที่แตกต่างจากปีก่อนค่อนข้างชัดเจน ร็อดเจอร์เลิกแคร์เรื่องความสวยงามเกมไม่จำเป็นต้องเหนือไม่ต้องโชว์วันไหนจำเป็นต้องอัดยัดกองหลังไป5คนก็ต้องยอมถ้าแลกกับโอกาสที่จะได้ชัยชนะหรือคว้าแต้ม การเน้นวินัยเน้นแท็กติกอย่างเข้มข้นช่วยให้เลสเตอร์บุกมาถล่มแมนซิตี้ 5-2 บุกชนะอาร์เซนอล 1-0 และยำลีดกระจุย 4-1 เห็นสกอร์ขาดลอยอย่าคิดว่าลุยแหลกแต่เกิดจากการเข้าทำที่เด็ดขาดเน้นๆเนื้อๆเลสเตอร์เปลี่ยนไปกลายเป็นทีมที่เล่นเอาแต้มเอาผลเก่งจุดนี้จึงน่าแก้ปัญหาฟอร์มหลุดตายตอนจบได้แบบตอบตรงคำถาม ที่น่าทึ่งคือบรรดา ร็อดเจอร์ยกระดับทีมได้ทั้งที่เจอเรื่องนักเตะบาดเจ็บไม่แพ้ทีมอื่น เปิดมาแค่ไม่กี่นัดเลสเตอร์เสีย2ตัวเก่งชักราโซยุนซูกับวิเฟรดเอนดิดี้ที่เจ็บกล้ามเนื้อต้องพักยาว3เดือนทั้งคู่ การขาดทั้งสองสาหัสพอๆกับลิเวอร์พูลเสียฟันได้กับจอร์แดนแฮร์เดอร์สันเลยนะครับ แต่โรเจอร์กลับผสมสูตรใหม่แก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมกองหลังดาวรุ่งจากฝรั่งเศสเวสลีย์โฟฟาน่ากับทิโมธีคาสตานเย่แบ็กอิตาลีเสียบลงตัวจริงเนียนกริบ ตัวริมเส้นเซงกิตอุนแดนักเตะตุรกีกระโดดเด่นทั้งกราบขวา นอมมลิดเมนดี้ก็เล่นตัวรับแทนเอเดดี้ได้ดีเกินคาด เมื่อรวมกับตัวเดิมๆอย่างเจมี่วาร์ดี้เจมส์แมดดิสันฮาเวียร์บาร์นยูริเตลมองเลสเตอร์จึงเข้มข้นกว่าเดิมเยอะขึ้น แน่นอนตำแหน่งจ่าฝูงตอนนี้การันตีอนาคตไม่ได้แต่เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนคือเหล่าจิ้งจอกของโรเจอร์เติบโตอย่างมั่นคงแว้งกัดได้ทุกรายเป็นหนึ่งในทีมอันตรายในฤดูกาลที่บ้าบอ เลสเตอร์ซิตี้สนับสนุนการเปิดเดอะบีคอนศูนย์ให้บริการด้านสุขภาพจิตแห่งใหม่ในเขตเลสเตอร์เชียร์ The Beacon ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลเกลนฟิลด์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับองค์กร NHS Trust โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 8 ล้านปอนด์หรือ 32 ล้านบาท เพื่อให้บริการด้านสุขภาพจิตแห่งใหม่ ซึ่งจะเปิดรับผู้ป่วยครั้งแรกในสัปดาห์นี้ The Beacon ร่วมออกแบบโดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยบริการสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น และคนหนุ่มสาว นำเสนอสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเป็นมิตรสำหรับผู้ต้องการดูแลผู้ป่วยในด้านสุขภาพจิต ศูนย์ให้บริการด้านสุขภาพจิตแห่งนี้มีให้บริการ 15 เตียง ซึ่งเพิ่มขึ้นจากข้อกำหนด 10 เตียงในปัจจุบัน และในอนาคตจะสามารถให้บริการดูแลคนหนุ่มสาวที่ต้องการการพักแบบผู้ป่วยใน ซึ่งก่อนหน้านี้คนไข้กลุ่มนี้ต้องออกไปนอกพื้นที่เพื่อรับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้ร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยสร้างสนามกีฬาหญ้าเทียมให้กับสถานบริการแห่งนี้ผ่านมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา ซึ่งจะใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่รูปแบบของฟุตบอล 5 คน Five a Side ไปจนถึงโยคะและการทำสมาธิ